เอาแถวยาว
ไปเลยไปเลย
ของแถวยาวทับที่ไป ประตูแสนคุ้งเนี่ย ยังก็ไปยืดเยื้อเนาะ เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำมาม่าแล้วน้ำมาม่าแล้วก็อา เดินเลยเดินเลย เดินเลยจ้า
สืบเนื่องมาจากครั้งแรกสุดเนี่ยเห็นตัวอย่างก่อน จากคูเมืองฝั่งประตูท่าแพ เห็นคนมาต่อแถวกันก็ได้ความสงสัยว่าเขาทำอะไรกันอยู่ก็เห็นคนมารับโรงทานเขาต่อแถวกันยาวมากก็เลยแบบมีไอเดียว่าเออเราสงสารช่วงนี้เป็นช่วง คนที่ก็ตกงานนะครับแล้วก็ประชาชนที่เดือดร้อนเรื่องค่าอาหารค่าใช้จ่ายก็เลยลองที่จะแบบเออลองมาทำไหมเราพอมีทุนในส่วนที่เราอันนี้ตอนแรกเราก็จะเริ่มจากวันแรกที่เราเริ่มก็คือข้าวสาร เราแจกข้าวสารกับอาหารแห้งก็คือ วันแรกก็คือห้าร้อยลิตรนะครับพร้อมกับไข่ไก่ นะครับแล้วก็มันมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันนี้เป็นวันที่หก นะครับที่เราเริ่มกิจกรรมกันตรงนี้มา ก็จะแต่ของที่นี่เราจะยืนพื้นด้วยและข้าวสารนะครับ ข้าวสารเนี่ยเราจะเริ่มเป็นของยืนพื้นที่เราจะแจกทุกวัน วันละประมาณห้าร้อยแต่ก็เพิ่มมาตอนนี้หกร้อยมาสองวันละนะครับ แล้วทำมาวันนี้เป็นวันที่หกส่วนอาหารอย่างเช่นอาหารสำเร็จอย่าง ข้าวแกงหรืออาหารแต่ละนี่คือแล้วแต่การสนับสนุน ของท่านอื่นๆที่เห็นความ การทำงานแล้วเขานำมามอบให้นะครับ ทำไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้คือกำหนดไว้ตอนแรกก็คือเจ็ดวันตอนนี้ตอนนี้ไปแล้วหกวันเหลืออีกหนึ่งวันคือวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้ประชาชนมากเป็นพิเศษเพราะว่ามีสื่อออกไปประมาณ สองสาม สื่อ ตอนนี้คนอ้อมไปถึงฝั่งขนุนแล้วนะคะก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่วนเรื่องการระดมทุนเนี่ย ตอนแรกก็จะเกิดจากในกลุ่มเพื่อน ก็ผมโพสต์ใน Facebook นั่นแหละโดยการขอ เพื่อนใน Facebook แล้วก็ อ่า พอเห็นเขาเห็นกิจกรรมว่าเราทำก็มีเงินเข้ามาสนับสนุน และคนจากต่างพื้นที่อย่างเช่นกรุงเทพและต่างจังหวัดที่เขาไม่มีโอกาสได้ทำเขาก็ส่ง อ่าค่าใช้จ่ายส่งเงินมาช่วยให้เราซื้อของเพื่อแจกประชาชนทั่วไปครับ
อย่างสิ่งของในแต่ละวันที่เราแจกเนี่ยครับ พอจะประมาณมูลค่าได้ไหมครับว่าประมาณเท่าไร
ขั้นต่ำก็คือประมาณ สองหมื่น กว่าบาท เพราะว่าอย่างข้าวเนี่ยก็ อย่างหกร้อยลิตรเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท เฉพาะข้าวสาร ไข่ไก่จะวันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ฟอง อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็จะมีวันนี้เป็นปลากระป๋องอีกห้าร้อยกระป๋อง น้ำมันพืชอีกห้าร้อยขวด แล้วก็พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่แล้วแต่ แล้วแต่ท่านอื่นๆที่เห็นความสำคัญแล้วซื้อและนำมาบริจาคให้เรา น้ำดื่มนี่แล้วแต่ แต่ยืนพื้นเนี่ยเราจะมีข้าวให้เขาก่อน เพราะว่าเป็นของที่ประชาชนอยากได้ เพราะเขาเก็บได้นะครับ
อย่าง อย่างถ้าเราแบบแจกอยู่ อย่างเงี้ยครับ แล้วมันเกิดหมดแล้ว แต่ แต่ยังมีคนที่ต้องการอะครับ เราจะทำยังไง
นั่นก็คือบางทีเนี่ยก็คือสิ่งที่ยังค้างอยู่ในความรู้สึกก็คือถามใจจริงๆคืออยากทำต่อ ผมก็อยากทำต่อ แต่ผมก็แบบผมแบกไม่ไหว ตอนนี้ผมหมดไปหลักแสนน่ะ
เราอยากฝากอะไรถึง เอ่อ คนที่เกี่ยวข้อง หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะยื่นมือมาช่วยแบบเราบ้างครับ
คือเรื่องการช่วยเหลือเนี่ยเราบังคับใครไม่ได้นะครับ เรามีแต่นำเสนอในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แล้วหน่วยงานและองค์กรหรือพี่น้องประชาชนส่วนอื่น ภาคส่วนอื่นที่เขาอะบางท่านเขาก็ทำของเขาเอง แต่ยังอยู่ในขอให้หยิบยื่นกันอย่างนี้ดีกว่า ใครมีมากแบ่งให้ผู้ที่มีน้อย เราเราเราไม่ได้เรียกร้องไปขอถึงหน่วยงานภาคอื่นๆ เพราะว่าในส่วนเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับเขา เพราะการให้หรือการบริจาคนี้เราบังคับกันไม่ได้ ตามศรัทธาของท่านนะครับ แต่ก็ขอให้แบ่งปันให้กับคนที่ยากไร้หรือคนที่ขาดโอกาสเท่านั้นเอง ใครที่เห็นความสำคัญนะครับ ก็สามารถร่วมได้นะฮะ อาจจะไม่ใช่ที่นี่ก็ได้ โรงทานไหนก็ได้ หรือจุดแจกที่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าท่านสามารถก็สามารถบริจาคหรือแบ่งปันได้ตามความสามารถของท่านนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำโรงทานใหญ่ก็ได้ แล้วแต่เอาตามสะดวกนะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราฝ่าตรงนี้ไปได้นะครับ